สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ แม่ตาลสไตล์อีแม่มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแม่ตาลก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดต แล้วก็มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมและรับฟังเช่นเคยนะคะมสี่สิบนะคะ ทางเลือกไหนที่จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ คลิปนี้แม่ตาลมีคำตอบค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสไตล์อีแม่ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆ จากทางช่องของแม่ตาลค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้สมัครมสี่สิบนะคะ หรือประกันสังคมมาตราสี่สิบนะคะ ก็ให้เช็คข้อมูลดีๆนะคะ ว่าแต่ละทางเลือกนะคะ มีสิทธิประโยชน์ทดแทนอะไรบ้างที่พ่อแม่พี่น้องจะได้รับนะคะ วันนี้แม่ตาลก็จะมาพูดถึงเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ที่ทางเลือกไหนบ้างนะคะสำหรับมสี่สิบที่จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรทุกเดือนนะคะ มาตราสี่สิบนะคะ ทางเลือกที่สามเท่านั้นนะคะ ที่จะได้เงินสงเคราะห์บุตรในทุกๆเดือน ผู้ที่จ่ายเงินสมทบนะคะ เดือนละสามร้อยบาท จะได้เงินสงเคราะห์บุตรเดือนละสองร้อยบาทนะคะ โดยจะได้รับเงินจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานจนกว่าบุตรของพ่อแม่พี่น้องจะมีอายุครบหกปีบริบูรณ์นั่นเองนะคะ และมาตราสี่สิบนะคะ ยังสามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้สูงสุดไม่เกินสามคนนะคะ และสามารถเบิกได้ตั้งแต่เดือนแรกนะคะ ที่บุตรของพ่อแม่พี่น้องเกิดมานะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครมาตราสี่สิบนะคะ หนึ่ง จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะคะ สอง อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีจนถึง หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ สาม เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ สี่ ไม่เป็นลูกจ้างบริษัท ห้างร้าน โรงงาน ก็คือไม่มีมาตราสามสิบสาม นั่นเองนะคะ ห้า ไม่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจ คือมาตราสามสิบเก้า หก ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ เจ็ด ผู้ถือบัตรประจำตัว คนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ขึ้นต้นด้วยเลข ศูนย์ เลข หก และเลข เจ็ด ยกเว้นขึ้นต้นด้วย ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แปด ผู้พิการที่รับรู้สิทธิก็สามารถที่จะสมัครมสี่สิบได้เช่นกันนะคะ ช่องทางการสมัครนะคะของมาตราสี่สิบได้ที่เซเว่นทุกสาขานะคะ ธนาคารธกสทุกสาขา เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี co dot th นะคะ และ Big C Super Center เครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศ และสายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ เป็นช่องทางที่จะให้พ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะไปสมัครมาตรา สี่สิบ ได้นะคะ หลังจากที่สมัครแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะจ่ายเงินสมทบได้ทันทีนะคะ การหมดสิทธิ์รับเงินกรณีสงเคราะห์บุตรของมาตรา สี่สิบ นะคะ หนึ่ง เมื่อบุตรอายุครบ หก ปีบริบูรณ์ สอง เมื่อบุตรเสียชีวิต สาม เมื่อยกบุตรไปให้เป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลอื่นนะคะ และ สี่ เมื่อสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ สี่ กรณีนี้นะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะได้เงินสงเคราะห์บุตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องจะสมัครมาตรา สี่สิบ นะคะ ให้อ่านทางเลือกแต่ละทางเลือกดีๆนะคะ มาตรา สี่สิบ จะมีให้ทั้งหมด สาม ทางเลือก การจ่ายเงินสมทบก็จะต่างกัน สิทธิประโยชน์ก็จะต่างกันนะคะ ถ้าอยากจะได้เงินสงเคราะห์บุตรด้วยนะคะ ก็ให้สมัครทางเลือกที่ สาม จ่ายเดือนละ สามร้อย บาทนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ก็มีนโยบายลดเงินสมทบให้สำหรับทุกมาตรานะคะ มาตรา สี่สิบ ก็อยู่ใน เกณฑ์นั้นด้วยนะคะ และมาตรา สี่สิบ นะคะ ก็ได้ลดเงินสมทบนะคะ เป็นเวลา หก เดือนนะคะ จากที่ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ จ่าย เจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็จะเหลือ สี่สิบสอง บาท ทางเลือกที่สอง จ่าย หนึ่งร้อย บาท ก็จะเหลือ หกสิบ บาท ส่วนทางเลือกที่สามนะคะ จ่าย สามร้อย บาท ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่พ่อแม่พี่น้องจะสมัครม สี่สิบ นะคะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือที่ Big C เซเว่น นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ตรวจสอบข้อมูลสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะทำการสมัครไป แต่นะคะ มีแต่ว่าถ้าสมัครไปแล้วนะคะ แล้วอยากเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้เพิ่มมากขึ้นได้ แต่เปลี่ยนให้ลดน้อยลงไม่ได้นะคะ อย่างในกรณีที่ของแม่ตาลเองนะคะ สมัครไปเดือนละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ แม่ตาลอยากจะที่จะเพิ่มขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะให้ได้รับสิทธิประโยชน์มากขึ้นนะคะ แม่ตาลก็จะไปเพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งร้อย บาท หรือเดือนละ สามร้อย บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะแจ้งที่สำนักงานประกันสังคมได้เลย เพื่อที่จะขอจ่ายเงินสมทบเพิ่มนะคะ สิทธิประโยชน์ก็ที่จะได้รับก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีเจ็บป่วยนะคะ กรณีเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ถ้าเราจ่ายมากขึ้น สิทธิประโยชน์ของเราก็จะมากขึ้นตามนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือแม่ตาลก็มาตอบคำถามนะคะ มาไขข้อข้องใจให้สำหรับใครที่ใช้มาตรา สี่สิบ หรือกำลังที่จะสมัครนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ตาลก็จะหาข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันนะคะ สวัสดีค่ะ